กำลังจะลงนั่งประจำอาสนะ นะครับขอเชิญพี่น้องทุกท่านถวายการต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ด้วยการ ประนมมือทุกตนทุกท่านครับ นะครับพี่น้องครับในช่วงนี้ พระภิกษุสงฆ์ได้ลงนั่งประจำอาสนะเป็นที่เรียบร้อยครับขอเชิญพี่น้องทุกท่านเข้าสู่พิธีทางศาสนาครับขอเชิญไวยาวัจกรนะครับท่านอาจารย์สิริชัยวิทยากุลนะครับเปิดสวิตช์ไฟฟ้าธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับที่ด้านหน้าพระพุทธองค์พระประธานครับขอเรียนเชิญท่านครับ ครับขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับประนมมือเพื่อเป็นการนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะเยี่ยมพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สิเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเรนะนิพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะภันเตขอกราบกล่าวคำบูชาข้าพระพุทธนะครับกล่าวคำ ถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับทุกท่านครับตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาข้าพระพุทธ อิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะ ปูเช มะ ครับต่อไปถวายพระสงฆ์ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะครับเทวครับ
ให้แก่ พุทธบริษัทก็คือ พระอรหันต์ ทั้ง 1,250 รูป พระพุทธเจ้าก็ประทานพรแค่3ข้อก็คือ ให้เราทั้งหลายเนี่ย ละชั่ว ก็คือสิ่งไม่ดีก็ละซะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยไปซะ อย่าไปทำมัน และอย่างที่สอง ก็คือให้ทำความดี ก็คือประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีสิ่งที่งาม และอย่างที่สาม ก็คือ ทำจิตใจให้ผ่องใส ก็คือจิตใจเราเนี่ยสำคัญที่สุด ยังไงก็ได้ให้ทำให้เรามีจิตใจผ่องใสชีวิตข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร เราทำปัจจุบันให้มันผ่องใสให้มันสบายใจก็พอ อดีตไม่ต้องไปคิด อนาคตไม่ต้องไปหวัง ทำปัจจุบันของเราให้มันดีแค่นั้นก็พอ ตอนนี้ก็ให้เรา ดูจิตดูใจเราสักครู่หนึ่ง นะ ก็คือการนั่งสมาธิ ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเรา ตอนนี้ยังเป็นของเราอยู่ อนาคตจะไม่เป็นของเราแล้ว เมื่อเราตัดได้ถึงตัณหา คือความอยาก ความอยากมีความอยากเป็น ระงับมันได้ซะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราพุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทัชชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศล ผลบุญ ให้ถ้วนทั่ว ทุกตัวสัตว์เถิด ต่อไปเตรียมกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสัง ปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ ระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะ ลังอายุโท ภะระโท ทีโร วัณณะโท ปฏิภาณโทสุขัสสะภาตาเม ตาวีสุขังโส อธิคาชติอายุงกตวาภรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ติคายุยสวาโหติยาทยาทุปปาจติ เต ภวตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
ครับ